ให้ลูกดูจออย่างไรให้มีประโยชน์ วันนี้นะคะทรายจะพูดถึงปัญหาการดูจอของมนุษย์ลูก ที่บางทีเนี่ยก็ทำมาแม่ปวดหัวมาก เพราะว่าสำหรับในเด็กวัย 2 ขวบขึ้นไปนะคะ ที่เขาเริ่มจะดูจอได้แล้วเนี่ยบางคนก็จะมีอาการติดจอขอดูนั่นขอดูนี่นะคะ แล้วหลาย ๆ ครั้งเลยที่ลูกเนี่ยชอบที่จะดูอะไรที่แม่รู้สึกว่าแบบไม่มีประโยชน์เลย แถมบางทีก็มีโทษด้วยซ้ำนะคะ ถ้าลูกเนี่ยไปดูอะไรที่แบบมันไม่ดี เขาก็จะเลียนแบบเราได้ง่าย ๆ เลยเนาะหรือว่าลูกเนี่ยเลื่อนไปเจอคลิปอะไรที่มันไม่เหมาะสมกับวัย อันเนี้ยยิ่งไม่โอเคเข้าไปใหญ่เลยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะแก้ปัญหาด้วยการที่แบบไม่ให้เขาดูจอเลย อย่าดูจอนะ เพราะว่าในยุคสมัยเนี้ยนะคะ จริงๆ ก็มีประโยชน์กับลูกได้เหมือนกัน ถ้าเราเลือกสื่อดีๆ ให้ลูกได้ดูค่ะ อย่างของทรายนะทรายจะชอบพยายามหาอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษให้คิรินดูค่ะ เพราะว่าจะให้เขาเนี่ยได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยในตัว ก็คืออยากให้ลูกเก่งภาษาอังกฤษแหละ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะเปิดให้เขาดูอย่างเดียวให้เขาฟังอย่างเดียวแล้วเขาจะพูดได้นะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้องอาศัยการพูดจริง ลองพูดลองฝึกเลย แล้วก็ blend ภาษาอังกฤษให้เข้ามาในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยจะต้องทำให้สนุกเพราะว่าเด็กเขาถึงจะอยากเรียนรู้ต่อค่ะ วันนี้นะคะทรายก็เลยอยากจะมาแนะนำแม่ๆถึงสื่อภาษาอังกฤษที่ทรายให้คิรินดูค่ะ นี่เลยค่ะ Phonics First Online นะคะ Phonics เนี่ยเป็นสื่อการเรียนภาษาอังกฤษแบบออนไลน์ ที่ไม่ได้ให้ลูกดูจออย่างเดียว เพราะเขานะคะจะส่งกล่องกิจกรรมมาให้แบบนี้ถึงที่บ้านเลย ข้างในนะคะก็จะมีนี่เลยค่ะ จะเป็นแผ่นกิจกรรมนะคะ เยอะแยะมากมาย แผ่น A B C ให้ลูกเรียนรู้นะคะ นี่แผ่นศิลปะให้ลูกสร้างสรรค์งานศิลปะนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็จะเกี่ยวเนื่องกับนิทานกับบทเรียนที่ลูกจะได้เรียนนะคะ แล้วอุปกรณ์นะคะก็คือมีมาให้หมดเลย กาวกรรไกรสีแม่แทบไม่ต้องเตรียมอะไรเลย เอาอย่างนั้นเถอะ flashcard นะคะ ให้ลูกเนี่ยฝึกอ่านแบบ phonics ด้วยค่ะ ก็คือเรียนไปลูกก็จะมีปฏิสัมพันธ์ไปนะคะ ได้ประดิษฐ์ได้พูดคุยได้ร้องเพลงนะคะทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าคิรินเรียนแล้วจะ enjoy ขนาดไหนค่ะ
Hello, boys and girls.
Hi.
I'm
Green.
Now it's time for us to sing along with a song. It's the alphabet.
Ribbon.
And you might already know it. So stand up out your chairs and get ready to sing along with me. A, B, C, D,
B D D E F G H I J L M N O P Q R S T U V
W, X, Y, and Now I know my ABC.
A B Won't you sing
Won't you sing along with me?
along with me? เย้
แม่ ดาดาดาว
นี่ตรงนี้ค่ะตรงนี้ ใช่ นั่นแหละ ทานี่ด้วย โอเค
ไอเฟฟ
This one.
ที่บอล
Lovely. Down onto your template.
เห็นไหมคะว่าคิรินเนี่ยได้ดูจอไปแบบ happy แถมยังได้ความรู้ได้คำศัพท์ใหม่ๆ แล้วก็ยังได้ฟังนิทานชื่อดังอีกมากมายเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยคือเขาได้คุ้นชินกับภาษาอังกฤษจากเจ้าของภาษาอีกด้วย ส่วนสำหรับแม่เนี่ยตั้งแต่ให้คิรินเรียน Phonics First Online นะคะ บอกเลยว่าแม่ happy มาก เพราะว่าลูกจะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ จะดูจอเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ และเราก็ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าลูกจะดูจอมากเกินไปหรือเปล่า เพราะว่า 1 บทเรียนเนี่ยใช้เวลาแค่ 30 นาทีเองค่ะ อย่างทรายก็ให้คิรินเขาดูแค่วันละ 1 บทเรียนเท่านั้นนะคะ คือเรามั่นใจได้เลยเนี่ยว่าจะได้อะไรจริง ๆ ลูกได้ประโยชน์จริง ๆนะคะ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการดูจอที่มีประโยชน์และคุ้มค่ามากๆค่ะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะทรายก็มีโค้ดส่วนลดมาแจกคุณแม่ที่สนใจ Phonics First Online ถึง 30 รางวัลเลยค่ะ เดี๋ยวทรายทิ้งโค้ดไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือว่าถ้าคุณแม่คนไหนเนี่ยสนใจอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดทรายก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ลูกจ๋าแม่โอเค